สวัสดีครับพี่อ้อคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้พี่อ้อจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมอะไรอีกเนาะวันนี้
อ่า มามาดูกบนะคะ
มาดูกบโอ้โห
ค่ะ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะคะ
นี่นะครับพี่พี่น้องครับ นี่ครับโอ้โหกบเยอะแยะเลย โอ้โห พี่ครับ อ่ากบนี่พี่เลี้ยงไว้เยอะแค่ไหนครับเนี่ย
ก็ ก็ไม่เยอะค่ะ แค่พันสองร้อยตัวเอง
พันสองร้อยตัวไม่เยอะนะครับโอ้โหนี่ก็เยอะนะครับโอ้โหนี่ละลานตามากเลยนะครับ
ค่ะ
เนี่ยนะครับ
ปล่อยแบบธรรมชาติแล้วก็
โอ้โห
อ่าในบ่อกบของเราน่ะ เขาก็ก็จะมีพวกหอยขมแล้วก็หอยเชอรี่ด้วย อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเป็น
หอยเชอรี่นี่มีทั่วไปเลย
เป็นธรรมชาติเลยใช่ไหมพี่
ค่ะ
โอ้โหแล้วพี่นี่ทำ อ่าบ่อกบสวยงามมากเลยนะครับ เนี่ยเป็นเป็นทางเดินอย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เป็นซุ้มโอ้โห
แล้ว
นี่พี่ผมว่า
ใต้ ใต้บ่อ
ครับ
จะมีมีปลานิลด้วยนะ
รวมหมดเลยเหรอ่ะพี่
ค่ะ ทั้งปลานิลทั้งหอยขมหอยเชอรี่ แล้วก็
แล้วอย่างนี้มันไม่มันไม่รังแกกันเหรอครับพี่
ถ้าถ้ารังแกเนาะก็จะมีพวก
เออ
กบ กบแล้วก็อ่าปลานิลก็จะมีกินลูกหอยบ้างก็ให้มันเป็นวัฏจักรก็เป็นอาหารกบไปด้วย
โอ้แบบเป็นธรรมชาติเลยโอ้โหพี่นี่ฝนกำลังตกผมเห็นกบนี่กำลัง
ค่ะ
กำลังกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันเลยนะครับนี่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 พี่นู่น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 
กองฟางกองฟางนั่นน่ะ ไม่ใช่เอามากองเล่นๆนะเป็นอาหารกบแล้วก็อาหารหอยแล้วก็อาหารปลาด้วย
กองฟางเนี่ยเหรอครับพี่
ค่ะใช่
พี่ทำยังไงครับพี่
ทั้ง พี่พี่ก็จะทำอ่า หมักไว้ให้เขาเขาเน่าเนาะพี่ก็
ครับ
จะจะหมักกับขี้วัว
อ
พอืมันเริ่มเน่าเริ่มเปื่อยพี่ก็จะเอามากองกองไว้ให้เป็นอาหารกบ
ม อืม
ถ้าเราไม่อยากให้หัวอาหารก็กบเขาก็จะกินพวกฟางพวกขี้วัวอะไรนี่
อ๋อเป็นอาหารลดต้นทุนอีกอย่างหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะใช่
ผมเข้าใจนึกว่าพี่เนี่ยฮะเอามาสร้างเป็นวิมานให้เขาดูนะครับหน้าขึ้นไปเลยครับเห็นไหมครับจับคู่กันโอ้โห
อันนั้น
เยอะมากเลยนะครับหืมละลานตาเลย
หอยเชอรี่
เนี่ยนะครับอืมตรงนี้ก็มีนะครับ โอ้นี่นะครับหอยเชอรี่ก็จะอยู่อย่างนี้เลยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
อืม โอ้ ตรงนี้พื้นที่นี่ก็ไม่เยอะเนาะพี่เนาะ
ค่ะประมาณไม่ถึงงานเนาะ
ไม่ถึงงานพี่มีมีอยู่อ่าหกเจ็ดบ่อนะพี่เนาะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินเข้าไปดูข้างในเนาะว่า มันมีแค่หย่อมเดียวหรือเปล่าโอ้โหไม่ใช่แค่หย่อมเดียวนะครับโอ้ บ่อนี่ยิ่งเยอะเลยเนาะ ก็จะกั้นแบบรอบทีเดียวเลยเนาะพี่เนาะแต่ว่าจะมีหลายบ่ออยู่ในนี้เนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะครับ อากาศดีมากเลยครับ เราท้าฝนท้าแดดกันเลยนะครับ แดดไม่มีมีแต่ฝนนะครับ แล้วก็มีกับน้องกบนะครับ พี่กบนี้พี่เลี้ยงมา ได้นานแค่ไหนแล้วครับพี่เนี่ย
อันนี้กบยังไม่ถึงสองเดือนนะคะ
ยังไม่ถึงสองเดือน
ค่ะ
โอ้ทำไมมันตัวตัวใหญ่มากเลยนะครับพี่เนี่ย
เพราะว่าเอ่อการการที่แรกนะพี่จะไม่ให้อาหารเช้าเย็นได้พี่จะคือมาดูตอนไหนให้ตอนนั้น
อ๋อ
เร่งเร่งให้เขาเจริญเติบโตพอเขาเติบโตแล้วนะ เอ่อพี่ก็จะลดลดพวกหัวอาหารลงแล้วก็ปล่อยให้เขากินแบบธรรมชาติ
โอ้โหครับผม
ค่ะ
อืม
ถ้าเราอยากจะให้กบโตไวนะ เราถ้าให้เช้าเย็นนะเขาเขาโตช้า
ครับ
แต่สูตรของพี่ก็จะมีอีกแบบหนึ่งเนาะ
ครับ โอ้โหนี่นะครับเยอะแยะมากมายเลย ที่อย่างนี้แปลว่าเราเลี้ยงกบนี่สองเดือนเราก็จับขายได้แล้วสิครับเนี่ย
ค่ะสองเดือนสองเดือนกว่า
อืมแล้วก็เนี่ยผมกบสองเดือนก็เริ่มจับคู่ผสมพันธุ์แล้วเนี่ยเนี่ย แปลว่าเขาก็พยบผสมพันธุ์ได้ไวเนาะพี่เนาะ
ค่ะถ้าการเจริญเติบโตเขาดีเขาก็
อ๋อ
ได้ไวค่ะ
ครับแล้วกบเนี่ยที่พี่เอามาเลี้ยงนี่พี่ ได้มาจากไหนครับพี่
กบนี้พี่ก็ซื้อ
คุณเองหรือเปล่าครับพี่
ไม่ไม่ค่ะพี่อ่าพี่พี่ซื้อมาตัวละบาท
เมื่อก่อนพี่เคยลงเป็นหมื่นตัวเลยเหรอพี่
ใช่ค่ะ
แล้วพี่เอาไปส่งที่ไหนครับอย่างเงี้ย
ส่งตลาดทะเล
อ๋อพี่ แม่พี่สาวผมนี่ เลี้ยงอะไรก็มีที่ขายหมดเนาะไม่ได้เลี้ยงเล่นๆเลยเนาะนี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้แล้วไอ้ชุดนี้นี่เราขายที่ไหนเลยพี่ถ้าถ้าแรกเหมือนเดิม
ชุด ชุดนี้นะ อ่าพี่ลงไม่เยอะแบบนี้นะพี่เน้นขายในในหมู่บ้านแต่ว่าก็มีหลายคนแล้วที่มาถามแต่ว่า
ครับ ครับ
ของพี่น่ะเป็นศูนย์เรียนรู้พี่ก็เลยยังไม่อยากจะปล่อยออก พี่ก็เลยปล่อยให้เป็นธรรมชาติแบบนี้ก่อน
อ๋อ พี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะเอ้าลืมเลยพี่เดี๋ยวเผื่อเพื่อนเพื่อนเข้ามาใหม่ยังไม่รู้จักพี่สาวผมนะครับพี่อ้อนะครับเดี๋ยวให้พี่อ้อช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับผม
ค่ะ ค่ะพี่อ้อเนาะ
ครับ
ชื่อจริงก็ชื่ออ้อจักรพิมพ์นะคะอยู่
ครับ
อ่าบ้านนาเดือตำบลนาแก้วอำเภอโพนนาแก้วจังหวัดสกลนครนะคะ
ครับ
อันนี้ สวนมีชื่อสวนว่าอ่าบ้านสวนทวีศักดิ์
ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะเป็นศูนย์เรียนรู้อ่าเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเลี้ยงสัตว์
ครับแล้วถ้าเพื่อนๆนะครับเข้ามาเรียนรู้ที่นี่อ่ะมีอะไรให้เพื่อนๆเรียนรู้ได้มั่งครับ
ก็จะเป็นพวกหมูดำภูพานนะคะแล้วก็การเลี้ยงกบในกระชังการเลี้ยงกบในบ่อดินนะคะแล้วก็การเลี้ยงอ่าปลากินพืชใน บ่อหรือสระนะคะแล้วก็จะเป็นบ่อตื้นๆแบบนี้ก็เราเราเราก็สามารถเลี้ยงได้แต่มันก็มีวิธีอยู่เนาะถึงถึงจะทำให้มันรอด
อืม
ทั้งหอยเชอรี่หอยขมนะคะเมื่อเช้าพี่ก็เพิ่งเก็บไปคู่ถังหนึ่ง
อืม ครับไอ้ที่ผมได้กินไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> ก็มาจากผลงานตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็โอ้พี่จัด location จัดสวนได้สวยมากเลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่อ่าใกล้เคียงเนาะ
ค่ะ
แวะมาชมได้เนาะพี่เนาะ
ได้ได้ค่ะ
เนี่ยนะดูนะครับ ตรงนี้ก็มีเป็นศาลาพักพักผ่อนหย่อนใจนะครับ
ค่ะ ข้างล่างก็นั่งดูกบนอนดูกบได้
นั่งดูกบนอนดูกบ
<laughs>
อ่า แล้วที่ผมกินไอ้กบป่นเมื่อกี้ก็มาจากตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะใช่
ที่แซ่บๆเมื่อกี้นะ
ค่ะ
โอ้โหแปลว่าผมได้ลองมาหมดแล้วนะครับ เนี่ย โอ้เนี่ยนะครับ
อาหารก็ ใช้ในสวนหมดเลย
อืม
ค่ะทั้งเวลามีเขามาดูงานพี่ก็จะแกงพวกหน่อไม้พวกอะไรที่ที่ใช้ในสวนหมด
อืม ครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมนี่นะครับ โอ้โหเนี่ยนะครับ ที่เขาทำได้บ่อได้สวยมากเลยนะครับ ร่มรื่นนะครับ แล้วก็เลี้ยงแบบผสมผสานนะครับ โอ้โหเพื่อนๆเห็นไหมครับ ดุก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 ดิกดุกดิกน่ะ กบทั้งนั้นเลยนะครับ ผม อืมตอนนี้พี่ก็คือให้อาหารแบบลดต้นทุนด้วยเนาะ แล้วก็ให้อาหารเม็ดไปด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อวะ
ถ้ามีถ้ามีแหนแดงเขาก็กินนะคะกบ
อ่า
กบกินแหนแดงได้
อ๋อกบก็กินแหนแดงอ่ะพี่
ค่ะพวกหอยเชอรี่ที่มีอยู่แต่ว่าแหนแดงพี่ตายหมดเดี๋ยวพี่จะเพาะใหม่อยู่ <laughs> ค่ะ
อื มครับผม โอ้โหเนี่ยครับ บรรยากาศนะครับ บรรยากาศฝนตกพรำๆอย่างนี้นะครับ พี่ เนี่ยครับ สวยงามมากเลยนะครับ โอ้โห พี่ครับแล้วเอ่อการเลี้ยงกบในบ่อดินเนี่ยครับ มัน มันดียังไงบ้างครับพี่
เขาจะโตไว
โตไว
ค่ะเขาเจริญเติบโตไวมาก
เนี่ยเหมือนที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยกบแค่สองเดือนเองนะครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
บึ้มเลยนะครับผม
เขาจะกินดินเขาจะกินพวกดินพวกเอ่อ
อืม
อ่าพวกเอ่อใบผักตบผักอะไรนี่เขาก็จะโดดกินอยู่เด้
อ๋อ ก็คือพี่จะเลียนแบบไว้เหมือนธรรมชาติเลย
ค่ะใช่
จำลองมีหอยมีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะเหมือนกึ่งธรรมชาติเนาะ
ค่ะ
กบเขาก็จะกินดินมั่งกินอะไรของเขาเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่
ก็ได้อ่าตามที่ผมเข้าใจนะ ได้สารอาหารนะที่มันครบถ้วนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วสุสุขภาพกบเป็นยังไงบ้างครับพี่
ค่ะก็ดูเอาละกันว่าเขาร่าเริงแจ่มใสขนาดไหน
<laughs> ผมเห็นแต่เขาฟิตเอ่อ featuring กันอย่างเดียวเลยครับ ตอนนี้ครับฝนตกพรำๆอ่า พี่อ้อครับ แล้วถ้าเพื่อนๆนะครับ เขาสนใจอยากจะมาเรียนรู้อ่าการเลี้ยงกบ
หอยขม
หอย แล้วก็หาอาชีพไอ้ตรงนี้ส่งเสริมอาชีพด้วยเนาะพี่เนาะ
เลี้ยง เป็ด ค่ะ ค่ะ
จะมาติดต่อพี่ได้ยังไงบ้างครับพี่
ก็อ่าเบอร์โทรก็ศูนย์แปดสี่เจ็ดเก้าแปดหกห้าสามสาม
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็โทรมาสอบถามทางได้นะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะครับ เกษตรซอกกราวก็ต้องขอบคุณพี่อ้อมากครับ ที่มา แบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ แอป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 